ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมช่อง ArkZ นะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Monster Hunter Wilds นะครับ ซึ่งคู่มือการล่าในวันนี้ผมก็จะมาสอนไกด์หรือว่าเทคนิคในการล่า Mizutsune นะครับ monster ใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในเกม Monster Hunter Wilds โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มล่ากันเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวกันก่อนนะครับ โดย Mizutsune เนี่ยเป็น monster ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใน patch ล่าสุด ซึ่งพลังโจมตีของมันถือว่าค่อนข้างสูงมากนะครับ ถ้าเป็นตัวระดับปกติเนี่ยเราควรมี defense อยู่ที่ 350 เพื่อกันการโดน one shot ถ้าเกิดเป็นตัวม่วงเนี่ย defense ของเราเนี่ยควรอยู่ที่ 380 ถึง 430 นะครับเพื่อกันการโดน one shot นะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะวัดดวงเนี่ยก็ใส่ Divine Blessing หรือว่าไปกิน Defender High มาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาชัวร์ก็คือ Defense ควรมากกว่าตามที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นะครับ ต่อไปครับก็คือข้อมูลของ Mizutsune ก่อนที่เราจะออกล่านะ โดย Mizutsune สามารถตีติดธาตุได้2ธาตุนะครับก็คือธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะ ซึ่งธาตุไฟอาจจะตีติดได้ก็ต่อเมื่อ Mizutsune เข้าสู่ร่าง Soulseer นะครับเราปล่อยฟองสบู่ให้เป็นฟองสบู่ไฟมาแล้วเราเดินไปโดนนะครับเราจะติดสถานะไฟนะซึ่งถ้าเกิดชุดเกราะใครที่มีค่ากันไฟติดลบเนี่ยก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเลือดไหลเป็นน้ำแน่นอนนะต่อไปก็คือธาตุที่แนะนำนะครับซึ่ง Mizutsune เนี่ยจะแพ้หนักๆอยู่2ธาตุเลยก็คือธาตุมังกรกับธาตุไฟฟ้านะครับส่วนธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็งเนี่ยแพ้แค่1ดาวนะและธาตุที่ไม่มีผลเลยก็คือธาตุน้ำนะครับส่วนสถานะผิดปกติจะเล่นอันไหนก็ได้นะครับเพราะว่าติดเร็วเท่ากันหมดนะต่อไปก็คือการเริ่มล่าจริงนะครับโดย Mizutsune จะมีอยู่2 phase นะก็คือ phase ปกติแล้วก็ร่าง Soulseer ซึ่งเขาบอกว่าร่าง Soulseer จะสามารถติดได้ก็ต่อเมื่อเราตีหัวของ Mizutsune จนพังนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราไม่ตีหัวของ Mizutsune จนพังเนี่ยมันจะไม่เข้าร่าง Soulseer เลยหรือเปล่านะครับผมก็ยังไม่ได้ test มานะแต่เห็นต่างชาติเขาคุยกันอยู่นะครับโดยเรามาเริ่มที่ร่างปกติก่อนนะครับโดย Mizutsune ร่างปกติท่วงท่าจะไม่ได้เยอะแล้วก็จะไม่ได้รุนแรงมากนะครับ แล้วก็ระหว่างการต่อสู้เนี่ย Mizutsune จะปล่อยฟองสบู่ออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งในร่างปกติฟองสบู่อาจจะไม่ได้อันตรายมากนะถ้าเกิดเราโดนไปก็อาจจะแค่โดน damage นิดหน่อยแล้วก็ติดสถานะสบู่นะครับซึ่งสถานะสบู่จะทำให้ตัวละครเราลื่นเวลาเรากดหลบนะซึ่งมันก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาอะไรมากนะครับโดยเฉพาะกับพวกอาวุธที่มี Perfect Dodge เนี่ยเวลาเราเข้าสู่โหมด Perfect Dodge เนี่ยมันจะเป็นแอนิเมชันพิเศษนะครับทำให้มัน cancel สถานะสบู่ไปเลยนะ โดย Mizutsune ในร่างปกติก็อาจจะยังไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อ Mizutsune เข้าสู่ร่าง Soulseer เนี่ยตอนนี้ความชิบหายของจริงมันก็เพิ่งจะเริ่มขึ้นนะครับ โดยเมื่อ Mizutsune อยู่ในร่างนี้เนี่ยท่าโจมตีส่วนใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างจะรุนแรงขึ้นมากนะแถมยังจะใช้ท่ากายภาพบ่อยด้วยรวมถึงฟองสบู่ยังจะตีติดไฟแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะ โดยท่าที่ควรระวังในร่างนี้เนี่ยก็คือทุกอย่างทุกอย่างจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นท่ากัดท่าชนท่าหางฟาดหรือแม้แต่ฟองสบู่ทุกอย่างตีแรงหมดเลยนะ ถ้าไม่โดนอาจจะดีกว่านะครับ ถ้าใครเล่นสายบล็อกเนี่ยก็บล็อกให้แม่นๆ ส่วนใครที่เล่นสายหลบเนี่ยก็พยายามหลบให้พลิ้วๆนะครับ ข้อแนะนำก็คือพยายามอย่าใช้ท่าโจมตีหรือท่าอะไรที่มันมีแอนิเมชันที่นานนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเปิดช่องว่างให้ Mizutsune สวนได้นะ อย่างเช่นดาบคู่ที่มีท่า Demon Blade ที่ตอนเรากำลังออกท่าเนี่ยมันจะ cancel อะไรไม่ได้เลยนะครับ หรือว่าท่า True Charge Slash ของ Great Sword เนี่ยก็ให้ใช้เฉพาะในจังหวะที่ Mizutsune กำลังติด stun หรือว่ากำลังล้มอยู่หรือติดสถานะต่างๆอยู่นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราใช้ไปมีโอกาสโดนสวนสูงมากนะ เพราะว่า Mizutsune ในร่าง Soulseer เนี่ยค่อนข้างจะออกท่าโจมตีเร็วมากนะครับ มันมีหลายๆท่ามากเลยนะที่มันจะตีเร็วตีแรง อย่างเช่นท่าฟาดหางหรือว่าท่าพุ่งกัดนะครับ
モンスター同士が争ってるよ。うまく色取りできたよ。
ผมสามารถพูดได้เลยว่าท่าที่อันตรายที่สุดของ Mizutsune ภาคนี้เนี่ยคือท่าฟาดหางนั่นแหละนะครับ เป็นท่าที่ใช้บ่อยมากๆ แล้วก็ตีแรงมากๆนะ คือถ้าเกิดใครค่าป้องกันไม่ถึงเนี่ยคุณจะเห็นหลอดเลือดคุณกระพริบเป็นสีแดงแบบบ่อยแบบบ่อยมากๆนะ ถ้าเกิดมาตีกับ Mizutsune เนี่ย ส่วนอีกท่าหนึ่งเนี่ยที่เป็นท่าใหญ่ของ Mizutsune จริงๆเนี่ยก็คือท่าที่พ่นเป็นระเบิดฟองสบู่นะครับ ซึ่งท่านี้อ่ะมันจะใช้ก็ต่อเมื่อมันอยู่ในโหมด Soulseer นะ หลังจากที่ Mizutsune ใช้ท่านี้แล้วเนี่ยมันจะเผยจุด Focus Strike ออกมานะครับ แล้วก็สามารถไปใช้ท่าโฟกัสเพื่อจัดการมันได้นะ
僕だって飛べるんだ。
แล้วก็ Mizutsune เนี่ยมันจะมีอีกท่าหนึ่งนะครับที่ผมเล่นคนเดียวผมจะไม่ค่อยเจอนะ แต่ถ้าเกิดเล่นออนไลน์เนี่ยผมจะเจอค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็คือท่าฟาดหางกับท่า หมุนตัวตบแบบปกติแหละ แต่มันจะง้างแบบง้างนานมากๆนะครับ ที่ผมเจอนะ แต่ผมไม่ได้อัด footage มานะครับ ท่านี้ก็ให้ระวังนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะง้างนานมากๆนะครับ แล้วเราจะดูจังหวะหลบยากนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าท่านี้มันเป็นท่าเฉพาะในออนไลน์หรือว่า มันแค่นานๆใช้ทีนะ สรุปแบบรวบย่อเนี่ย Mizutsune ในภาคนี้ค่อนข้างจะตีกายภาพบ่อยนะครับแล้วตีแรงด้วยนะ ที่อันตรายจริงก็มีแค่พวกท่าฟาดหางแล้วก็ท่าตีทางกายภาพนะพวกฟองสบู่หรือว่าพ่นน้ำจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เหมือนภาคเก่านะก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสู้สนุกดีนะครับไม่ได้เล่นแบบถอดสมองมากนะมีหลายๆท่าเลยที่ค่อนข้างจะอันตรายแล้วก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะถ้าเกิดเผลอแป๊บเดียวก็คือสามารถนอนแมวได้เลยนะครับยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ผมเอาไว้แค่นี้แหละนะครับเอาไว้เจอในวิดีโอตัวหน้านะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็บ๊ายบายแล้วเราเจอกันใหม่
何か声が落ちたよ。後で剥ぎ取ろう。弱ってるみたい。もう一息だよ。
任務お疲れ様でした。では戻りましょうか。